บทที่ แปดสิบแปด กราบกรานเป็นสะใภ้ เงกเสียงบุญพูดลุกขึ้นด้วยความตระหนกนางเคยได้ยินชื่อนี้มีนำซ้ำยังล่วงรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมันเป็นบิดาตอนดื่มสุรากับผู้คนสนทนาถึงนางประจวบกับผู้รับฟังอยู่ด้านข้างดังนั้นนางดังนั้นนางถามโพล่งว่าเป็นกระเทยไม่ชายไม่หญิงเมื่อร้อยปีก่อนหรือใช่แล้วเด็กเอ๋ยปึงจีบุญเป็นบุตรที่เกิดจากภรรยาของร่างบุรุษมันเงกเสียงบุญยิ่งฟังยิ่งตื่นเต้นสงสัยนางเพียงทราบว่าอมนุษย์สองหน้าตัวหึงเป็นตัวประหลาด ทั้งไม่ชายไม่หญิงยามนี้ได้ยินอาจารย์กล่าวเช่นนี้อดกล่าวไม่ได้ร่างบุรุษมันเมื่อมีภรรยาหรือร่างสตรียังมีเอ่ยถึงตอนนี้ฉุกคิดว่าอิสตรีไม่บังควรถามมากความเช่นนี้ต้องหน้าแดงวูบกล้ำกลืนคำพูดไว้ แต่หุนสือไทยกล่าวว่าใช่แล้วร่างสตรีของมันยังมีสามีมีนำซ้ำร่างสตรีของมันยังกำเนิดบุตรีผู้หนึ่งนี่คือสาเหตุที่มันมีฉายาอมนุษย์สองหน้า อย่างนั้นภรรยาของมันเป็นใครภรรยาของมันก็เป็นนางอสูรผู้หนึ่งฉายาแมงปองเก้าหางเงกเสียงบุญแม้ไม่เคยได้ยินชื่อนี้แต่ฟังจากฉายาก็เป็นที่หวาดหวั่นสะท้านขวัญดังนั้นถามว่าพวกนางยังมีชีวิตอยู่หรือแมงปองเก้าหางขโมยคัมภีร์ปัญญาบารมีจากหอซ่อนคัมภีร์ของเซี่ยวหลีเนื่องเพราะไม่รู้จักเคล็ดโคจรพลัง ร้อนรุ่มฝึกลมโบราณมหาภูมิเป็นเหตุให้ไฟท่าแตกเสียชีวิต อมนุษย์สองหน้าเรายังมีชีวิตอยู่หรือใช่แล้วพลังฝีมือของเม้งยี่เป็นปู่ของมันถ่ายทอดให้แต่มันยังไม่ทราบที่ถ่ายทอดพลังฝีมือแก่มันเป็นปู่ของมันเองเงกเสียงบุญกล่าวอย่างตื่นตระหนกวิชาฝีมือของมันร่ำเรียนจากปู่มันเอง เช่นนี้เป็นว่ามนุษย์สองหน้าทราบเรื่องที่อาจารย์ฆ่าบุตรชายของมันแล้วหรือมันทราบการตายของปึงจีบุญแต่คาดว่าไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นฆาตกรไม่เช่นนั้นเม้งยี่ในเลยยังสืบเสาะศัตรูไปทั่วทุกแห่งหน อาจารย์ท่านยังไม่บอกว่าไฉนกระทำเช่นนี้ แปะหุนซือไทยทอดถอนใจกล่าวว่ากล่าวไปนับเป็นบาปกรรมจริงๆขณะที่เด็กผู้นี้อายุสิบขวบบิดาบุญธรรมเราพลันมายังบ้านเรามอบของสิ่งหนึ่งแก่เราตอนนั้นท่านผู้เฒ่าเข้าใจว่าเราย่างเข้าไว้กลางคน ไม่สามารถฝึกวิชาบูอีกจึงส่งจดหมายสั่งเสียของมารดาเรามา เด็กเอ๋ย เราสมควรคาดคิดได้ ขณะที่เราล่วงรู้ชาติกำเนิดอันคับแค้นและบั้นปลายของมารดาเราเป็นความเจ็บช้ำรันทดเพียงไหนสะอึกสะอื้นเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อเราหลังจากทราบชาติกำเนิดหากคับแค้นจนตายยังพอทำเนามีขาดเพศภัยซ้ำสองค่ำคืนหนึ่งปรากฏบุคคลราตรีผู้หนึ่งบุกรุกเข้าห้องเรากลับเป็นหญิงรับใช้ของมารดาเราเมื่อครั้งกระโนนแต่ตอนนั้นนางสวมใส่ชุดบุรุษมีนำซ้ำเราไม่เคยพบผ่านมาก่อนยามกระทันหันจึงไม่รู้จักเงกเสียงบุญส่งเสียงดังอ้อถามว่านางรุ่นมาบอกต่ออาจารย์ว่าคนที่ข้างกายเป็นบุตรของศัตรูหรือไม่นางยังไม่ทราบนางเป็นหญิงรับใช้คนเล็กที่สุดของมารดาเราขณะที่อมนุษย์สองหน้าเข็นฆ่าสังหารบิดาเราทั้งครอบครัวนางเพิ่งมีอายุสิบสี่ปีเป็นหนึ่งเดียวที่มีชีวิตรอดได้ วิชาฝีมือของอาจารย์เป็นนางถ่ายทอดให้หรือใช่แล้วนางสืบสอบไปสุดขอบลาสอบพบเราอย่างยากเย็นจุดประสงค์เพื่อให้เราล้างแค้นแทนบิดามารดาจึงถ่ายทอดเคล็ดวิชาศาสวรรค์แก่เราเอกเสียงบุญถามว่าภายหลังอาจารย์ทราบได้อย่างไรว่าบิดาของมันเป็น บุตรของอมนุษย์สองหน้าแปะหุนซือไทยกล่าวว่าตอนนั้นเรายังไม่ทราบว่าคนข้างกายเป็นบุตรของศัตรูเราเพื่อดำเนินการล้างแค้นจึงล่อฝึกยอดวิชาศาสวรรค์เป็นการลับทุกค่ำคืนให้หญิงรับใช้รุดมาชี้แนะวิชาฝีมือแก่เราดำเนินเป็นเวลาสี่ห้าปีตอนนั้นเด็กผู้นี้มีอายุสิบห้าปีแล้ว มีอยู่คืนหนึ่งหญิงรับใช้นั้นพลันรุดมาแจ้งเรื่องที่ปวดร้าวใจยิ่งกว่าต่อเราตอนนั้นเรายังไม่เชื่ออยู่บ้างภายหลังผลการสืบสอบพิสูจน์ยืนยันว่า สามีเราเป็นบุตรชายของมนุษย์สองหน้าเองเด็กเอ๋ยเจ้าสมควรได้คิด ความปวดร้าวของเราตอนนั้นยังปวดร้าวกว่าล่วงรู้ชาติกำเนิดของตนเองและสภาพการตายของมารดาเราอีกความรักและความแค้นอาฆาตและน้ำใจผัวพันสับสน เราเคยครุ่นคิดปึงจีบุญเป็นคนไร้ความผิดตอนนั้นมันมีอายุเพียงไม่กี่ปี ในเลยโทษว่ามันได้แต่เราก็ไม่อาจลืมสภาพการตายของมารดาเราได้เรากล้ำกลืนเป็นเวลาหลายเดือนคิดสืบเสาะร่องรอยของอมนุษย์สองหน้าแต่ก็หาไม่พบในค่ำคืนฤดูหนาวขณะหญิงรับใช้นั้นสนทนากับเราอยู่ในห้องลับเบื้องนอกพลันบังเกิดเสียงตวาดก้องประตูห้องถูกกระแทกทลายคนสองคนถือกระบี่โถมเข้ามาเจ้าคาดว่าเป็นผู้ใดหยิกเสียงบุญพอฟังตอบว่าย่อมเป็นบิดาของมันแล้วใช่แล้วเป็นบิดาของมันและบุตรชายคนโตของเราพวกมันเข้าใจผิดเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเหตุทำให้เรากระทำผิดประการหนึ่งเข้าใจผิดอันใดหรือเด็กเอ๋ยเจ้าลืมเลือนว่าหญิงรับใช้ของมารดาเราสวมใส่ชุดบุรุษหรือไม่เงกเสียงบุญค่อยเข้าใจในบัดดลกล่าวว่าอาจารย์อธิบายต่อพวกมันหรือไม่แปงหุ่นสื่อไทยกล่าวว่าอธิบายอย่างไรเด็กเอ๋ยตอนนั้นเราทั้งแค้นทั้งอาฆาต จีบุญก็กำลังบันดาลโทสะมาดว่ามันไม่ได้เรียนวิชาฝีมือยังถือกระบี่ฟันใส่เราบุตรคนโตของมันก็เสือกระบี่แทงใส่หญิงรับใช้ เราขณะจะช่วงชิงกระบี่ของมันสองพ่อลูกมา หญิงรับใช้นั้นพลันตวาดก้องปิดชีวิตมันสองพ่อลูกกับมือหญิงรับใช้หลังจากฆ่าคนก็คุกเข่าต่อเรานางทราบว่าเราไม่อาจหักใจลงมือ ดังนั้นล้างแค้นแทนเราแต่ผู้ที่ฆ่าเป็นสามีและบุตรชายเราเพื่อเป็นการลูกแก่โทษจึงขวางกระบี่เชือดคอตัวเองตอนนั้นเราทั้งแค้นทั้งเคารพต่อนางและเพิ่มความขัดแย้งปวดร้าวแก่เราพลันเห็นห้องหับเกิดเพลิงไหม้จึงวิ่งออกไปชมดูเด็กเอ๋ยเราไปสายก้าวหนึ่งบ่าวทาสหญิงรับใช้ในบ้านล้วนถูกเข็มฆ่าสังหารสิ้น ภายหลังเพิ่งทราบว่าพวกมันเป็นชาวยุทธจักรที่หญิงรับใช้ชักชวนมาคนเหล่านั้นล้วนเป็นทายาทของชนชาวมุสลิมที่มีความแค้นกับอมนุษย์สองหน้าพอทราบว่าปึงจีบุญเป็นบุตรของอมนุษย์สองหน้าในเลยยินยอมปล่อยปละละเว้น ถึงกับฆ่าคนเผาผลาญบ้านช่องตอนนั้นเราความจริงคิดตายเป็นการปลดเปลื้อง กลับได้รับการช่วยเหลือจากเต่าทองไร้เงาแปะเทียนเกี้ยเงกเสียงบุญถามว่าผู้โซแซ่แปะก็เป็นคนที่หญิงรับใช้นั้นชักชวนมาหรือไม่ใช่ตอนนั้นเต่าทองไร้เงาเป็นแขกของบ้านเราเนื่องเพราะจีบุญชมชอบศึกษาวิชาพยากรณ์ คบค้ากับเต่าทองไร้เงาอย่างสนิทสนมแต่ตอนนั้นไม่มีผู้ใดทราบว่า มันเป็นหนึ่งในสี่ยอดคนบุริม ภายหลังเราเพิ่งทราบว่า มันคิดคุ้มครองเราและสืบเสาะร่องรอยของมนุษย์สองหน้าจึงจงใจสนิทสนมกับจีบุญเงกเสียงบุญกล่าวว่าคนถูกหญิงรับใช้ฆ่าทิ้ง หามีส่วนเกี่ยวข้องกับอาจารย์ไม่ อาจารย์ใจต้องลายเสียใจหรือเด็กเอ๋ยมันสองพ่อลูกตายในเงื้อมมือหญิงรับใช้มารดาเราตอนนี้เราเป็นทายาทเพียงหนึ่งเดียวของชาสวรรค์ศัตรูของเม้งยี่ไม่ใช่เราจะเป็นผู้ใดเงกเสียงบุญคิดไม่ถึงบุญคุณความแค้นของตระกูลทั้งสองกลับสลับซับซ้อนปานนี้นับเป็นที่ยากยิ่งจะเชื่อถือจริงๆต้องถอดถอนใจยาวกล่าวว่าภายหลังอาจารย์จึงปลงผมออกบวชหรือใช่แล้วหลังจากผ่านการเคี่ยวกรำทั้งสองรุ่นและเกลี้ยกล่อมจากเท่าทองไร้เงาในที่สุดเราเห็นซึ่งถึงแก่นแท้ของชีวิตปลงผมเข้าสู่สถาบันสงฆ์อธิษฐานต่อหน้าพุทธองค์ว่าจะขจัดปัดเป่าเพศภัยให้กับบุริมเอกเสียงบุญเข้าใจทุกประการแล้วนางความจริงข้าคิดว่าตนเองมีชะตาอันคับแค้นยามนี้ฟังดูอาจารย์ยังมีชาติกำเนิดคับแค้นขมขื่นกว่านางมากนะความคิดคำหนึ่งปรวัตินึกถึงปึงเมง รู้สึกมันก็น่าเวทนาไปแล้วหากแม้นมันทราบว่าศัตรูที่สังหารบิดาและพี่ชาย เป็นมารดาของตนเองมันจะทำอย่างไร นางรู้สึกอาจารย์ที่หลีกเลี่ยงไม่พบหน้ามันเป็นความคิดอันถูกต้องทันใดชุกคิดว่าอาจารย์บอกเล่าความแค้นอันสับสนนี้ต่อนางเพราะมีเจตนาลึกล้ำภาระคลี่คลายความแค้นของมันสองแม่ลูกแสดงว่าตกอยู่ที่นางจริงดังคาดหมาย แต่หุนสือไทยถามว่าเด็กเอ๋ยจะทราบเจตนาของเราหรือไม่เงกเสียงบุญโผกศีรษะกล่าวว่าศิษย์จะพยายามทำความเข้าใจกับมันเกลี่ยกล่อมมันเปลี่ยนค่าคติของความแค้นให้มันเข้าใจถึงส่วนที่ดีงามของมนุษย์โอเมงยี่ดื้อรั้นยิ่งทุกประการฝากไว้กับวาสนาเถอะเพียงแต่เราจัดการให้พวกเจ้าแต่งงานเช่นนี้ นับว่าสร้างความคับแค้นแก่เจ้าแล้วเจ้าไม่โทษว่าอาจารย์กระมังหงิกเสียงบุญก้มศีรษะด้วยความละอาย นางบังเกิดความรู้สึกเป็นสุขและบังเกิดความเลื่อนลอยนี่เป็นการเดิมพันที่ไม่อาจคาดการได้นางทุ่มเทความสุขชั่วชีวิตเป็นเข้าพนัน ผลปรากฏเป็นรูปใดหากไม่เป็นเช่นดังหวังก็ต้องขมขื่นไปชั่วชีวิตนางชำเลืองมองปึงเม้งบนเตียงแวบหนึ่งพลันกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวอาจารย์เพื่อช่วยเหลือพวกมันศิษย์ยินยอมรับความเจ็บปวดทั้งมวล ต่อให้ภายหน้ามันสลัดทอดทิ้งข้าพเจ้าก็เป็นชะตาของศิษย์ ทั้งไม่ตำหนิมันและไม่ตำหนิอาจารย์แปะหุนสือไทยพงกศีรษะกล่าวว่าเด็กเอ๋ยเจ้าดีงามไปแล้ว ขอให้พุทธองค์ปกป้องคุ้มครองพวกเจ้าตอนนี้เจ้ากราบคารวะที่สถิตวิญญาณของบิดามันเถิดเงกเสียงบุญส่งกายขึ้นช้าๆขณะจะกราบกรานลงพลันได้ยินปึงเม้งบนเตียงคำรามก้องนางรีบหันกายไปกมมือซ้ายมันไว้ถามเสียงนุ่มนวลเม้งก่อท่านเป็นไรแล้วปึงเม้งลืมตาแตกซ่านไรประกายมองดูเง็กเสียงบุญคล้ายรู้จักคล้ายไม่รู้จักเมื่อมองอย่างตะลึงลานเง็กเสียงบุญกล่าวว่าท่านไม่รู้จักข้าพเจ้าหรือข้าพเจ้าคือเง็กเสียงบุญยามนั้นมือเท้าปึงเม้งสั่นกระตุกอีกครั้งใต้ผิวหน้าปรากฏงูน้อยสองตัวเลื้อยยุบยับส่งเสียงครวญครางออกมาแสดงว่าพิษคุณไสยกำเริบแล้ว เง็กเสียงบุญลำบากแก่ยิ่งเลี้ยวหน้าไปยังแปะหุนสือไทยกล่าวว่าอาจารย์มันเจ็บปวดรวดร้าวนะแปะหุนสือไทยพงกศีรษะกล่าวว่าพิษคุณไสยของภูเขาแมวทุกหนึ่งชั่วยามจะกำเริบครั้งหนึ่งโอ้นี่นับเป็นคราเคราะห์ของเด็กผู้นี้สมควรรับการเคี่ยวกรำเช่นนี้เสียงครวญครางของปึงเม้งคล้ายกระบี่แหลมคมเล่มหนึ่งทิ่มแทงใส่หัวใจเง็กเสียงบุญเห็นมันถูกพิษคุณไสยเคี่ยวกรำกลับไม่สามารถแบ่งเบาความเจ็บปวดจากมันได้ประมาณชั่วน้ำเดือดเสียงครางของปึงเม้งค่อยสงบลงสิ้นสติไปอีกคราเง็กเสียงบุญบังเกิดความคับแค้นรันทด ปรารถนาใคร่โถมไปบนร่างปึงเม้งเปล่งเสียงร่ำไห้ออกมา ปรากฏฝ่ามือนุ่มนิ่มข้างหนึ่งกุมมือนางไว้ริมโสตบังเกิดเสียงอาจารย์ดังว่าเด็กเอ๋ยรีบกราบคารวะเถิดฉกฉวยโอกาสที่มันหลับสนิทเราจะรีดพิษคุณไสยมายังร่างท่อนล่างของมันจากนั้นมันจะฟื้นคืนสติมาเมื่อถึงเวลานั้นเจ้าก็จะขับพิษคุณไสยให้กับเง็กเสียงบุญเหลียวมองอาจารย์ปาดคราบน้ำตาบนใบหน้ากล่าวว่าข้าพเจ้าจะขับอย่างไรใช่ขับครั้งเดียวก็เสร็จสิ้นหรือไม่แปะหุ่นสือไทยคิดกล่าวก็ไรแต่คล้ายมีความขัดข้องใดจึงกล้ำกลืนไว้กล่าวว่าเด็กเอ๋ยเมื่อถึงเวลามันจะมีความต้องการอย่างรุนแรงเจ้าต้องคล้อยตามมันเง็กเสียงบุญยังไม่เข้าใจแต่เห็นอาจารย์ล่าถอยไปบนไม้หินตัวหนึ่งพริมตาไม่กล่าววาจาแต่แต่เดินถึงหน้าป้ายสถิตวิญญาณนางทราบว่าตนเองพอกราบกรานลงนับเป็นสะใภ้ของตระกูลปึงแล้วแต่ยัง ย่อกายลงกราบกรานเพิ่งกราบกรานลงพลันได้ยินอาจารย์อุทานดังเอกกระแสลมชะโงกวูบรอจนนางช้อนตาขึ้นอาจารย์ที่นั่งอยู่ด้านข้างไม่ทราบสาบสูญไปตั้งแต่เมื่อใดเงกเสียงบุ่นผุดลุกขึ้นอย่างงุนงงกวาดตามองรอบข้างเปลวเทียนสีแดงยังเต้นระดิกแสดงว่าเกิดเหตุขึ้นดังนั้นอาจารย์ติดตามออกจากถ้ำนางรีบลาถอยไปถึงข้างกายปึงเม็งป้องกันศัตรูบุกรุกเข้ามาประทุษร้ายต่อปึงเม็ง จบบทที่แปดสิบแปด